คลิปสั้น reels ที่มีคำว่ารับชมวิดีโอ แบบนี้หมายความว่าอะไรแล้วคืออะไรนะคะ คลิปนี้น้ำฝนจะมาอธิบายให้ทุกคนที่ไม่เข้าใจนะคะ หรือว่า ไม่รู้นะคะ ก็จะมาแชร์มาแชร์จากที่น้ำฝน รู้แล้วก็จะมาแชร์เป็นคลิปบอกเพื่อนๆนะคะ บางคนก็มีคำว่ารับชมวิดีโอ บางคนก็ไม่มีนะคะ คลิปนี้มันเป็นคลิป reels นะคะ อันนี้คือฟีดของคลิป reels นะคะอ่าอย่างแรกนะคะน้ำฝนจะอธิบายว่าเวลาเราเลื่อนฟีด reels ขึ้นไปนี้ Facebook เขาก็จะแจ้งเตือนเรานะคะว่าวิดีโอที่มียอดชมมากที่สุดของคุณคือวิดีโอนี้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 แล้วทีนี้เขาก็อยากให้เราสร้างเป็นคลิป reels ก็คืออยากให้เราตัดเป็นคลิป reels นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือว่าไลฟ์สดนะคะ เขาก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ แต่ถ้าเมื่อเราจิ้มลงไปที่คำว่าสร้างคลิป reels เขาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ให้เรา เลือกได้นะคะว่าใน คลิป ยาว ที่เราจะมาตัดเป็นคลิป reels เราสามารถเลือกได้ว่าช่วงเวลานี้เวลานี้เวลานี้ ที่เราจะมาตัดเป็นคลิปสั้นนะคะก็คือ เราจะต้องมีความยาว เก้าสิบ วินาที หรือว่า หนึ่ง นาทีครึ่งนั่นเอง หรือว่าจะ สั้นกว่า เก้าสิบ วินาทีก็ได้นะคะ แต่ว่าความยาวห้ามเกิน เก้าสิบ วินาที ถ้าเกินก็คือเขาจะตัดแค่ เก้าสิบ วินาทีนะคะ อ่าไม่งงเนาะ ทีนี้เมื่อเราได้คลิปแล้วนะคะ ก็จะมาที่หน้าตาแบบนี้เขาก็จะให้เราใส่เหมือนเรากำลังโพสต์คลิป reels นั่นเอง ให้ใส่ชื่อคลิปนะคะ แล้วก็แฮชแท็ก อย่างแรกให้เราใส่หัวข้อคลิปก่อนเนาะ แล้วก็ให้เราใส่แฮชแท็ก ตามปกติเหมือนที่เราเคยโพสต์คลิป reels เลยนะคะ ทีนี้เขาก็จะบอกว่ามาดูหัวข้อข้างล่างที่เป็นรูปโลกนี่ก็คือเป็นสาธารณะ เปิดเป็นสาธารณะ ทีนี้เขาก็จะมีเครื่องหมาย ตรงนี้เห็นไหมคะ อนุญาตให้ผู้อื่นสร้างคลิป reels ที่เล่น ก็คือการรีมิกคลิปนั่นเอง เราจะเปิดหรือปิดก็ได้นะคะ ถ้าเราปิดแล้วก็จิ้มตรงนี้ให้มันเป็นสี สีแบบว่าสีเทาๆเนาะ ถ้าเราไม่ปิดก็คือเราก็เปิดอย่างนั้นเลยก็ได้ แล้วก็ เห็นคำข้างล่างนี้ไหมคะ ที่เขาบอกว่าเชื่อมต่อคลิป reels ของคุณกับวิดีโอ หมายถึงคลิป reels ที่เราเอามาจากคลิปยาวนั้นน่ะ มันจะเชื่อมต่อวิดีโอเวลาเวลาที่คนเขาดูคลิป reels นั้น เขาก็จะแบบว่า ดูวิดีโอยาวนั้นด้วยอ่า คือมันจะเชื่อมกัน คือถ้าเขาดูไปเรื่อยๆ เขาไม่ปัดหนีอ่ะ มันก็จะเป็นคลิปยาวที่เราเคยโพสต์ แต่ว่าคลิปมันต้องคลิปนั้นต้องเป็นแนวตั้งนะคะ คือคลิปนั้นมันต้องเป็นแนวตั้ง เพราะว่าแพลตฟอร์มของคลิป reels มันจะเป็นแนวตั้งเนาะ ถ้าถ้าเราถ่ายคลิปยาวในแนวตั้ง แล้วเรามาตัดเป็นคลิปสั้น แล้วเรา เชื่อมต่อคลิป reels มันก็จะเป็นแบบนี้สังเกตไหม บางคนที่เขา เขาไลฟ์สดเป็นแนวตั้ง หรือว่าเขาถ่ายคลิปเป็นแนวตั้ง แล้วเขาเอามาตัดเป็นคลิป reels แล้วเขาก็โพสต์แบบนี้ เขาก็เชื่อมต่อคลิป reels ของคุณกับวิดีโอ เวลาเราดูไปเรื่อยๆ ก็เหมือนกับเราดู คลิปยาวของเขาไปด้วยนะคะ ก็คือเราก็ได้ยอดวิวด้วย อืม มันก็เป็นการเพิ่มยอดวิวอีกอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อเรา ตั้งค่าเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดคำว่าแชร์คลิป reels นะคะ แล้วระบบก็จะแบบว่า อัปโหลดอยู่ในหน้าฟีดของคลิป reels เลย แต่ว่ามีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ คนก็จะได้ดูคลิป reels ของเรายาวขึ้น อ่า ถ้าเขาดูเรื่อยๆนะ ถ้าเขาไม่ปัดทิ้ง มันก็จะเป็นคลิปยาว จากคลิป reels ก็จะเป็นคลิปยาวนั่นเอง เพราะว่าเราได้เชื่อมต่อกับ วิดีโอ ยาวของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆมาบอกแค่นี้นะคะสำหรับคนที่คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำฝนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ